อ้อมความรักกับแฟนค่ะจะไปกันรอดไหมดู3 วันนี้นะ ไพ่บอกว่ามันต้องมองไม่เห็นข้างนึงอ่ะ ไพ่บอกว่ามันไปของมันได้เพียงแต่ว่า นะมันไปได้อยู่แหละความรักของเจ้า
อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
จะไปกันรอดไหมมันก็
ความรักกับแฟนจะไปกันรอดไหมไม่ได้เป็นไพ่เลิกนี่แค่เองง่ายๆ
มันไม่มีไพ่เลิกมันสบายสบายยังไปได้อยู่นะเจ้า นะจัดมาของขวัญ
เพราะว่าเขาเรียงรักคุณอยู่แล้วรักทุกคนเท่ากันนะคะ
จัดมาของขวัญเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อเจ้าแชร์กันออกไปแล้วก็แชร์กันออกไปอีกเพียงคนละ 9,999 แชร์จัดของขวัญมา
อาจารย์ท็อปหยิบได้ไพ่คนหลายบ้านนะคะแต่ว่าคนหลายบ้านคนนี้ก็รักทุกบ้านเท่ากันนะคะ ก็ยังไปได้อยู่ค่ะ
อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังนะ ว่าให้แชร์ออกไป
คุณเอ ลแชร์
ของขวัญมา
ของขวัญนะคะ
ของขวัญนะครับเก็บแล้วนะครับนะ
ติดปาก ว่าเป็นแชร์แล้วอันนี้แชร์ได้นะคะแต่ว่าบังคับคือต้องจ่ายของขวัญนะคะ
พอไม่จ่ายของขวัญก็โดนด่าอยู่อย่างนั้นแหละเราโดนเอง
ถามว่าไลฟ์ได้ไหมแชร์ได้ไหมแชร์ได้ค่ะไลฟ์ได้ค่ะแต่ว่า ค่าครูคือของขวัญนะคะถ้าจะถามต้องให้ของขวัญนะคะ
จัดแล้วนะครับนะมานะจัดไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ อ่ะ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ
บอกไปเลยอาจารย์ท็อปอีกรอบ
จัดของขวัญมาเพียงคนละ 9,999 ชิ้นนะ จะแชร์ออกก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าเราส่วนใหญ่เราจะดูเฉพาะคนที่จัดของขวัญมาแล้วนะ